สวัสดีครับเจอของเช่นเคยสไตล์โปรโอ่ง วันนี้น้องเติ้ลนะครับน้องเติ้ล
สวัสดีครับ
อายุ12นะครับ อายุ12วันนี้จะมาโชว์คลิปยืนสูงกว่า หัวลูกเห็นไหมครับ slope ลงมาอย่างนี้โดยการน้องเติ้ลเขาจะใช้เหล็ก7ระยะ150หลาไหมครับ การตีก็หมายความว่า ลักษณะอย่างนี้เหล็ก7เหล็ก6เลยพวกนี้ ยิงตรงไม่ได้ครับต้องเผื่อ target ไปทางซ้ายนะครับทางซ้ายก็คือธงอยู่นี่ ก็เผื่อไปซ้ายสัก10หลาโดยประมาณนะครับ หลักการว่าลูก ตำแหน่งเดิมแต่เปลี่ยน target ไปทางซ้ายนะครับน้องเติ้ลโชว์ดิ ตีช่องบนให้มากนะครับล็อกช่วงล่างให้ดีขาจะกว้างกว่าเดิมเห็นไหมครับ น่าเห็นไหมครับสวยงาม เข้าทุกเม็ด เห็นไหมครับสวยงามมาก ได้ไหมครับ ไปอย่างงามเลยครับแต่ซ้ายไว้หน่อย ลายนี้ถ้า center ไม่นิ่ง เซนิดหน่อยมี shank นะครับมี shank เราต้องเผื่อซ้ายไว้ตีไปตามทรงเลยครับ นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นไปอย่างนี้ครับต้องเผื่อไปอย่างนี้จะเข้าลูกได้แม่นมาก นี่นะครับสไตล์โปรโอ่ง ยืนสูงกว่าขาด้วยเหล็ก กลางเหล็กยาวเผื่อซ้ายประมาณสัก10หลานะครับแล้วก็ลงไป ซ้อมดูนะครับ วันนี้ก็เป็นเคล็ด เล็กๆน้อยๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe ให้โปรนะครับจะได้มีช็อตเด็ดๆขึ้นมาอีกเยอะ ขอบคุณน้องเติ้ลมากที่มาโชว์คลิปให้ ครับผมสวัสดีครับ